ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตไก่ต๊อกนะครับ ตอนนี้ออกมาได้หลายตัวมากเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับไก่ต๊อกครับ มีสองสีนะครับที่เราได้มา ก็มีสีขาวกับสีเนี่ยครับ รุ่นพี่เขาออกไปเมื่อวันก่อนนะครับ ประมาณน่าจะหลายตัวเป็นสิบตัวครับ ลูกน้องจ่อยนะครับ ก็กำลังจะออกมานะครับ นี่ครับ เจาะมาแล้วครับ พรุ่งนี้น่าจะ พรุ่งนี้น่าจะได้เห็นนะครับ เนี่ยเจาะทุกฟองนะครับ เจ็ดฟองที่เราเข้ามานะครับ วันนี้ไม่ออกต้องช่วยนะครับ เนี่ยครับ ต้องช่วยครับ ไข่เขาแข็งนะครับ เนี่ยครับ เราต้องค่อยๆ เนี่ยครับ กดยังไงครับ นะครับ อย่าให้โดนตัวนะครับ แล้วก็ดึงเยื่อนี่ออกนะครับ ดึงเยื่อ เดี๋ยวผมจะดึง นี่ครับ โอ้ ร่วงไปแล้ว ได้ปะ ได้ปะ โอ้นี่ นี่ครับ มือเดียวนะครับ ดึงยาก เดี๋ยวค่อยดึงครับ นี่อีกตัวครับ ยังไม่ออกครับ ยังไม่ตายนะครับ เฮ้ย ตายยังวะ ตัวนี้เมื่อกี้ครับ ยังไม่ตายนะครับ นี่ครับ ให้เขาถีบออกมาครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ นี่อีกตัวนะครับ ตัวขาวๆ ที่ติดเยื่อเมื่อกี้ครับ เนี่ยครับ ออกมาแล้ว ไก่ต๊อกนี่ทุกฟองนะครับ มีเชื้อทุกฟองเลย ออกทุกฟองเลยครับ เนี่ย นี่ครับ สองสีครับ อันนี้โตขึ้นมันจะออกลายๆนะครับ สีขาวนี่ก็เป็นสีขาวเลยครับ นี่ไก่ต๊อกน้อย ก็ดูแข็งแรงดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่อีก อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ออกก่อนหน้านี้นะครับ อยู่ที่ห้องคอกอนุบาลแล้วนะครับ ก็วันนี้พามาอัปเดตไข่น้องจ่อยด้วยครับ เดี๋ยวเราจะส่องเชื้อให้ดูด้วยนะครับ ว่าไข่น้องจ่อยเนี่ยเขาเริ่มดิ้นดิ้นหรือยังนะครับ เรามาอัปเดตไก่ต๊อกน้อยกันก่อนครับนี่ครับ เพิ่งออกมาเฮ้ย นี่ตัวนี้มันจะจิกครับ เนี่ยกลัวมันจะจิกเพื่อนเขา เอาออกก่อนออกก่อน นั่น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  มาแล้ว มาแล้ว จะจิกตูดกันหรือเปล่า นี่ครับ เจาะเมื่อวานนะครับ ออกวันนี้นะครับ สีขาวครับ สีขาว ไก่ต๊อกน้อย แข็งแรงดีครับ แข็งแรงดี เอาตัวนี้ซ่อนไว้นี่ก่อน ไข่บังไว้ครับ ไข่บังไว้ คาดว่าอีกสักสองสามวันนะครับ ก็จะแข็งแรงวิ่งได้นะครับ ก่อนหน้านี้ออกไปก็ ก็น่าจะ น่าจะห้าหกตัวครับ ไข่ไก่ต๊อกชุดนี้ที่เราไปเก็บมาจากข้างนอกด้วยนะครับนะครับ มันไข่ไว้ไม่เป็นที่เป็นทางนะครับ เดี๋ยวนี้ไก่ต๊อกนะครับ ก็ต้องหาเดินดูนะครับ <laughs> บริเวณใกล้ๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่ ไม่ได้ไข่เป็นที่แล้วครับ เพราะไข่อยู่คู อยู่ไอ้กอตะไคร้นะครับ ก็โดนอีกาขโมยไปนะครับ ทุกวันเลยนะครับ อีกามานะครับ ต้อง ต้องพยายามเดินเดินดูนะครับ เดี๋ยวนี้ครับ ไก่ต๊อก เขาไข่เรื่อยนะครับ ไข่เกือบทุกวันนะครับ ไก่ต๊อกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไฟมาส่องไข่น้อง น้องจ่อยให้ดูนะครับ เจ็ดฟองนี้นะครับ น่าจะเจาะใกล้จะออก น่าจะคืนนี้ครับ เดี๋ยวดูครับ ติดตามชมเราจะมาส่องเชื้อน้องจ่อยนะครับ ไข่เนี่ยครับ นี่ครับ มีปากเป็ดนะครับ ออกมาแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวปิดไฟก่อน นี่ครับ เนี่ยครับ ปากเป็ดน้อยครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวส่อง เนี่ยครับ นี่เริ่มเจาะมาแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็เห็นได้ชัดเลยครับ นี่ครับ เวลาส่องไข่เชื้อก็ใช้เนี่ยครับ มือถือนะครับ ส่องนี่เจาะแล้วครับ นี่ครับ จะเห็นเป็นปากเป็ดน้อยๆครับ เจาะออกนะครับ ปากทู่ๆก็เจาะออกนะครับ ทุกฟองเลยครับ ออก เนี่ย นี่ครับ เนี่ยเจาะแตกแล้วครับ พรุ่งนี้น่าจะได้เห็นนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็มีเชื้อครับ นะครับ ไข่ที่มีเชื้อจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ จะเป็นวงๆนะครับ มีเชื้อเกือบทุกฟองนะครับ ช่วงนี้ เนี่ย นี่ครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมลูกไก่นะครับ ไก่ต๊อกที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ชุดก่อนหน้านี้นะครับ อยู่ที่คอกอนุบาลนะครับ ไปดูกันนะครับ นี่ครับ มีไก่ต๊อกนะครับ ชุดก่อนหน้านี้ <laughs> อันนี้น่าจะไม่ใช่ครับ เนี่ยครับ นี่หนึ่งตัวนะครับ มีสองสามตัวอยู่นะครับ หายไปไหนแล้ว แอบอยู่ใต้นี่หรอ นี่ขาวๆนะ ไม่ใช่หรือเปล่า เออ อันนี้ก็ใช่นะครับ เนี่ยครับ ขาสีชมพูเนี่ยไก่ต๊อก เนี่ย พวกเนี้ย เนี่ยครับ เนี่ย ตักชมพูชมพูทู่ๆนะครับ น่าจะใช่นะครับอ๋อไม่เป็นไร เนี่ยครับ แล้วก็ไก่ดำนะครับ นี่ครับนกยูงนะครับ นกยูงตัวที่สองนะครับ ตัวแรกอยู่นี่นะครับ อยู่ไหนวะ ตัวแรกไปไหนละนู่นนอนอยู่นู่นครับ ไหนดูดิ โตครับตัวเนี้ย คันตา นี่ครับ อันนี้ก็กกไฟอยู่ครับ มีสองรุ่นนะครับ นี่ก็ประมาณ อันนี้ มีรถออสเตรเลียหกตัวนะครับ สนใจแบ่งได้นะครับ รถออสเตรเลียหกตัวแล้วก็ มี ออสตรอลอปนะครับอยู่ฝั่งนี้ครับออสตรอลอปแล้วก็ไก่ดำนะครับ ไก่น้อยครับกินอาหารนะ กินอาหารเก่งครับช่วงนี้ แข็งแรงดีครับนะครับ ฟางนี่เราก็ ดูดูว่าถ้ามูลเยอะเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องรีบเปลี่ยนนะครับ ไก่ป่าหายนะครับ โดดนะครับ เหลือตัวเดียวนะครับ มันโดดบินไปไหนไม่รู้นะครับนะครับ เหลือตัวเดียวครับ มันบินได้นะครับ ตัวเล็กๆเนี่ยบินออกจากตรงนี้เลยครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตไข่น้องจ่อยนะครับ มาส่องไข่น้องจ่อย แล้วก็มาดูไก่ต๊อกที่ออกใหม่นะครับ แล้วก็พามาชมเด็กๆที่อนุบาลไว้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะมาอัปเดตลูกน้องจ่อยนะครับเจ็ดตัวนะครับ จะออกแล้วครับ น่าจะออกพรุ่งนี้ครับนี่ครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม